ตอนนี้เราอู้ <laughs> โคตรเหี้ยเลยกู
นี่เมื่อกี้กูบอกอย่างสวยใช่ป่ะไอ้โจโดนมาอย่างโหอย่างโห
ครับตอนนี้เราอยู่
เดนเดนทาวครับผม
หน้าตาอาจดูไม่เหมือนนะเรามาตรงนี้เป็นโรงเก็บขยะของเขาเป็นโรง reuse เราเลี้ยวไปเลี้ยวมาจริงๆเราผ่านมาหลายร้านแล้วล่ะ
อ๋อ
ร้านแรกที่เราจะไปคือร้านนี้
Yellow Submarine Yellow Submarine อ่ะมันเป็นค่ายที่ผลิตพวก part ข้อต่อจุดขยับอ่ะหรืองานปริ้นที่ดีที่เป็นนิ้วคือๆอ่ะแต่เนี่ย การ์ดล้วนเลย
พวกนี้คือใครถ้ามีตามสเปคที่เขาบอกอะเอามาขายได้หมดเลย
อ๋อ
เป็นไง
คือ story ที่แบบว่ามีพ่อคนหนึ่งอ่ะ
เออ
ที่เป็นนัก duel deck การ์ดยูกิอ่ะแล้วขายการ์ด
อ่า
Blue Eyes เพื่อส่งลูกเรียน
อืม อ่า
หนึ่งใน story นั้นอ่ะอยู่ในร้านนี้
เฮ้ย
Blue Eyes White Dragon พิมพ์แรกแล้วของไม่ได้เก็บมันมีรอยถลอกถลอกนิดเดียวหน่อยๆ480,000 เยนครับ
และตอนเนี้ยที่ร้านเขาตามหานี่
วายทอง
700,000 เยน
อันนี้เหมือน
รางวัลงานแข่ง
มันต้องเป็นรางวัลใช่รางวัลงานแข่งด้วย 10,000 เยนใบนี้ อะหือ
ดูพวกเราแต่ละคนคืองงครับพวกที่ไม่ได้เล่นการ์ดครับงง
happy กับการกินน้ำ
ไม่คิดว่ามูลค่าสมัยก่อนการ์ดยูเกียมันจะไปสูงขนาดนั้น
นะนี่นู่นร้านขาย part อยู่ตรงนู้น Yellow Submarine มี2 สาขา นี่ขายการ์ดใช่ไหมการ์ด เพื่อนพี่ spoil มาแล้วมันบอกว่า Jungle กับ Hero Gangu กับเกตเนี่ยเด็ด สไตล์พี่เลยงั้นเราไปเดินไปดู Sofmap ขำๆ
ถูกต้องนึกว่าจะไป Yellow Submarine จะตีให้แขนเบี้ยวเลย
ได้อะไรมั่ง
ไม่ได้อะไรเลย
เงียบ
อ้าว
แพงมากทุกอันเลยของพอๆกับไทยเลย
คือบางอย่างกระถูกกว่านิดนึงแต่ถ้าเกิดของที่มันเอาแพ็คอะไม่มีแพ็คอยู่อะราคาจะดำแบบถูกมาก
ถูกจัดเลยแต่มันเป็นพวกอนิเมะซะมาเยอะ
ถูกจัดเลย ใช่ฝั่ง Hot Toy ก็ราคาไม่แพ้ไทยเหมือนกันส่วน Metal Build ก็ไม่ได้ถูกกว่าไทยเลย
เจอไอ้นี่ด้วยนะไอ้แมงแมงเบ็ดอะไอ้ตัวกิ้งกิ้งอะที่อยู่ในต้นไม้เบ็ดอะ
อ๋อ
สีแม่งโคตรเยอะเลย
เหรอ
เว้ยแต่กูอยากให้มึงเจอตัวหนึ่งอะเหมาะกับมึงมากเลยแม่งนอนอยู่ข้างรังชักกี้อะ
อุ๊ย
แล้วแบบไม่มีกล่องแล้วแม่งยืนนอนอยู่ข้างรังเก่าๆอยู่อะ
โคตรน่ากลัว ข้างบนมันเป็นรังแบบรังของเล่นที่เขาแบบกองไว้เยอะๆอะ
กองกันไว้อะแล้วชักกี้นอนอยู่อย่างเงี้ย
แม่งนั่งอยู่ในรังแบบแอะแอะแอะ
ไม่ดีเลย ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน
ร้านอะไรไม่รู้ไม่ให้ถ่ายด้วยข้างใน
ใช่แต่ข้างนอกอะมีกระจะปองเต็มเลยมันคือเห็ดเรืองแสงค่ะและเห็ดมันมีแบบหลายชนิดอะแล้วตอนคืนมันจะเป็นแบบนี้เออเบสว่าเบสจะเอาไปตั้งกับต้นไม้เบสมันน่าจะแปลกๆดี300 เยน
อยากได้ไหนอยากได้ไหน
อย่างแค่นี้กอเยอะ
อันนี้คือไหนที่รูปใหญ่อ๋อคืออันนี้
ๆเออโอมตะจัดตะแจะขอให้ได้เห็ดเยอะๆเฮ้ย เฮ็ดแต่ไม่เยอะนะ
ไหนคือเห็ดอ๋อนี่เหรอ
เออ
โหตอนแรกนึกว่าถุงพลาสติก
มันเป็นแม่เหล็กติดได้ด้วย
อ่ะมันคืออันนี้แหละคือเห็ดยาวๆเนี่ย
เอออันคือนี้
อ๋อตรงฐานเป็นแม่เหล็ก
เออแปะตู้เย็นได้เลย <laughs> เห็ดขึ้นตู้เย็น
ก็ดี
ได้มาแล้วข้างถ่ายไม่ได้เหมือนเดิมนะข้างในมีพวก
เออ
figure
อย่างนี้เหรอ
ใช่พวกอย่างนี้เลย
เออ
SHF กันดั้ม part เสริมกันดั้มสี
อืมสีโมเดลเหรอ
โมเดลแต่ราคาไม่ถูกร้านนี้ก็ไม่ได้ถูกมากจะถูกกว่าร้านอื่นประมาณหลักร้อยเยนผมได้ของเซลล์มาเลยเทป18 มิล
ที่ใช้กันพ่น
เมืองไทยม้วนละ180ตอนนี้เซลล์อยู่เหลือ155เยนจริงๆผมกะซื้ออันนี้ประมาณ3โหล
พี่มองถ่ายกับอะไรเนี่ย
Solid Snake ไงพระเอกในเกม
คือ
Metal Gear ไงสุดยอดที่เคยบอกที่เป็นนัก stealth ที่แบบหาใครก็หาไม่เจอไอ้หมอเนี่ยไง
อ๋อ
คนสร้างอ่ะเป็นตำนานชื่อฮิเดโอโคจิมะตอนนี้ไปพัฒนาเกม
อืม
Death Stranding แล้วคนนี้ก็เป็นนักสร้างเกมตำนานอยู่นี่จะเป็นมัสคอตในเวอร์ชันเก่าของพระเอกตัวนี้
เดี๋ยวให้พี่โจขึ้นไปดู surugaya ครับของใหม่เดี๋ยวผมเข้าไปดูของเก่านี้นี่แทน
เฮ้ยคุณไม่เข้าไปร้านข้างๆเหรอเนี่ย
เฮ้ยไม่เอานะ
<laughs>
เข้าไปดูเกมเก่าดีกว่าเดี๋ยวออกมาเล่าให้ฟัง
เจอไหม
ไม่อยากอยู่นานเดี๋ยวเสียตังค์สายเกมเก่าเครื่องเล่นเกมเก่าตั้งแต่ Super Famicom Nintendo ยัน PlayStation 2 PlayStation 3 เคยเห็นกำแพงที่เต็มไปด้วยแผ่นเกมปะและไอ้แผ่นเกมตลับไอ้พวกกล่องแผ่น Play 2อะไรเงี้ยผมยังไม่ค่อยอึ้งนะแม่งตลับเกมบอยอย่างเงี้ยตลับเท่านี้
อ๋อ
เต็มเลยมีเครื่องขายเครื่องที่ สภาพดีซ่อมแล้วหรืออะไรเงี้ยมีหลายเกรดมากราคาก็เอาจริงคือประมาณไทยครับบางอย่างมันหาไม่ได้ในไทยเช่นเกม rare หรืออะไรเงี้ย
เออ
เครื่องสภาพดีโมแล้วมันจะอยู่ 1,500 2,000 ประมาณนี้แหละแผ่นเกมก็แผ่นละประมาณ300 เยน400 เยนแล้วแต่เกมด้วยคือเขาจะไล่จากใหม่สุดเข้าไปเก่าๆอ่ะคือแล้วรายร้านก็เปิดเพลงเป็นเพลง8บิตบิวอยู่ด้วยอันนี้เผ่าโลตัสในเพอร์ซี่แจ็คสันนะที่เข้าไปแล้วแบบ7 วันนะที่แบบนึกรู้สึกเหมือน1 ชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เหมือนกันเลยมีเครื่องให้ test มีอะไรพร้อมพนักงานบริการดีเชียวถ้าเขาให้ถ่ายข้างในนะ
อืม
เทปนี้ก็ดูมันประมาณปีนึงอะ เยอะแล้วไม่ซ้ำอะ
เราเจอป้ายแสนพิเศษแฟนๆถ่ายได้นะจ๊ะ
โอเค
นี่อันนี้
<laughs> รีบเลยจ้ะ
มันมีมดแดงไหมเนี่ย 60,000ก็ 20,000 บาท เอาจริงๆถูกนะ มีทั้ง V1 และไซโคนด้วยนะ Ultimate Version ถือว่าไม่แพง
นี่เป็นกระเป๋าของแบรนด์อะไรสักอย่างหนึ่ง X กับ evangelion
อุ้ย
เจาะคอลเลกชันคือกระเป๋าแล้วมีขา
อุ้ย
01 ตัว 00 นี่ 02 สีแดง
สวยสวยสวย เจอกระเป๋าแล้วพี่
แล้วกระโปรงมันจะมี texture ออกมา
เฮ้ยไปเลิกกระโปรง
อันนี้จะเป็นขาอายานามิ
เฮ้ยอันนี้สวยว่ะ
ขาอายานามิเลอันนี้ก็จะเป็นขาของอาสึกะเห็นปะแต่ละทรงถุงเท้ากัน มันจะไม่เหมือนกันผมชอบดูกระโปรงนี่มาริจะเป็นลายสกอต
อ่า โอ้มีโพสทุกตัวนะ
นี่คนเยอรมันคนเยอรมัน
นี่คนเยอรมัน
อันนี้คือ Paper Theater ครับ คือเขาจะเหมือน die-cut ตัวรูปอะตัวรูปภาพ 2D อะทำเป็น 3D ให้เราแล้วให้เรามาเสียบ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 ห่างๆกัน
อ่า นี่น่ารัก
พอเวลาเราจัดไฟอะมันจะยิงออกมาสวยมาก
นี่นี่
ซึ่งอันเนี้ยผมอยากได้มานานแล้ว
ครับ
แต่ราคามันเอาเรื่องที่ไทย แต่ที่เนี่ยก็ถูกอยู่ที่นี่มันประมาณ400กว่าบาท
เฮ้ยวันที่เท่าไหร่2,640 เยน
ช็อตเนี้ยควรมีแต่แม่งแพงจัด
เออเอาไว้ตั้งหน้าคอมนะ
ใช่ครับ ถ้าใครซื้อมาแล้วแล้วอยากได้ติดไฟอะไรก็ติดต่อมาได้ ช่วงนี้ร้อนเงินไปเที่ยวบ่อย
<laughs>
เจอทีเด็ด
อะไร
display สวยมาก เขาทำ display สวยมากเลยอ่ะ เป็นอเมซอนอ่ะ กระโดดจ้วงท้องอะขาดครึ่งแล้วมีสายฟ้ามีอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องซื้อเยอะมากเลยนะ ต้องซื้อ part เสริมเยอะมากกว่าจะได้ท่านี้นะ เนี่ยอันนี้เหมือนกันนะ Rider Kick เนี่ย
อันนี้เขาขายมาเป็นเซ็ตเลยเหรอ
เป็น display โชว์เฉยๆนี่ดูข้างล่าง
อ๋อ
นะ แต่ต้องซื้อเยอะมากเลยนะ กว่าจะได้ท่าเนี้ย
ทั้งตึกทั้งเมืองทั้งระเบิดทั้งฐาน พาร์ทเอฟเฟกต์พาร์ท
แต่สวย ดูดิ ไอ้ตั้มเม็ดเนี้ย เม็ดเนี้ยนะ
อืม
ก็ประมาณ500แล้วเนี่ย ถูกมาก 3,000 เยน ตกตัวละ1,000เดียวเอง แต่มันขายวันที่ปีหน้าเดือน2กูเสียดายไม่งั้นผมซื้อแล้วนะ ชอบมากเลยนะ
ร้านนี้เขาจัด display ดีนะผมชอบ
เขาจัดสนุกนะ อันนี้เหมือนในหนังใช่ไหม นี่
เฮ้ย
แล้วดูอันนี้ดิ โจรมุมตึก
เฮ้ยจัดเป็นมุมตึกเลยอะ
นี่ทำท่าตอนเปิดเรื่องตื่นดื้อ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 เนี่ย
<laughs>
โคตรใจ 3,700
SHF Figuarts คือมันเป็น1:12ใช่ไหม
เออ
แล้วเดี๋ยวผมเอาเนี้ยไปจัดท่าเล่นกับอาวุธแมว นี่มันจัดท่าได้เยอะ
นี่อันนี้ถูก
อะไร
อุ้ยเชี่ยไฟดูด เป็นทามาชิแลบที่แปลงร่างเซเลอร์มูน
อืม
เมืองไทย 3,500 อันนี้ตกประมาณ 2,800 ตัวนี้ SIC ตัวล่าสุดเลย 12,000 เยนก็ตกประมาณ 4,000 ก็แพงอยู่นะ
เออ
เมืองไทยมัน
อ่ะ
3,000 กว่าบาท part เสริมที่ Yellow Submarine ก็มีขาย แต่ที่เนี่ยเยอะกว่า
อืม
เอาไว้มูพวกข้อต่อราคาถูกมาก
ราคา เนาะ
เนี่ย100 กว่าบาทเอง เนี่ยตัวผู้หญิงก็ประมาณ 900 ไม่ถึงด้วย
อืม อืมโอ้ย
ปวดหัวเลย
อะไรจะ
คือราคามันถูกมาก 176 เยนนะบ้านเราขวดเนี้ยมันประมาณ 90 ถึง 110 บาท
อืม
ทำไมแบบว่าเขาสนับสนุนให้เด็กเล่นกันได้เยอะแยะมาก
เออ อันเนี้ยที่พี่จะซื้อนะ มันอันละ100 กว่าบาทใช่ไหม
เอาไว้แต่งหน้าเหรอ
แต่งหน้าโมเดลใช่
โอ้มีหลายเฉดสี
แล้วบ้องกลวยชั้นนี้มาให้หมดเลย
อันเนี้ยนะ
เออ
คืออะไรอะอะไรอะ
ทำไมมีแค่3 อันเองวะพี่
เหลือ3 อันเหรอ นี่คือเทป tamiya ที่พี่ใช้บ่อยๆ เมืองไทย 180 บาท ฉะนั้นนะ เอาแบบอื่นมาด้วย
พี่นิดเดียวก็จะหมดแถวแล้วอ่ะพี่น่าจะแบบทำย่อเลย เขาโอกามาเสะพี่
มิลเลอร์แมน
ตัวนี้
ใช่ มนุษย์กระจก
ฮะมีความสามารถอะไรอะ
เหมือนอุลตร้าแมนแหละ แต่มาจากดาวกระจก นี่จะเป็น soft แบบเหมือนเลย
เฮ้ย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 อะไรอะ
อ๋อ อันนี้คือตะเกียบ
เกียบ
อ๋อตะเกียบเหรอโอ้จะเอาค้อนไหนอะเออทำไมวินดูเป็นสีใสวะ
ไฟหมด
ไม่ได้เปิดไฟ
อ๋อ อ๋อดีเป็นสีม่วงโอเคโอเคโอเค เฮ้ย
สำหรับสายที่ทำพวกผู้หญิงนะ decal ลูกตาแม่งหายากมากที่ร้านนี้มีแต่เสียดายผมจะไม่รับโมเดลผู้หญิงแล้วผมว่าผมไม่ค่อยถูกจริตกับมันเท่าไหร่ แต่คุ้มมากเลยนะที่มีพวกนี้แต่มันก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกคนนะ
ใช่ใช่ใช่
บางคนแววตา character มันไม่เหมือนกัน
อือฮึ
แต่นี้
ไม่ไม่นี่ไงเขาบอกอยู่นี่
ใช่เขามี character อยู่ แต่มีไอ้กรีดอยู่นะ
เออ
สวรรค์ของ
คือชั้นสองนะคะ
สวรรค์ของฉัน ตัวนี้ก็จะเป็นกันดั้ม gunpla แต่ละแบบข้างบนนี่ไซส์ใหญ่ก็จะเป็น Perfect Grade ทั้งนั้นเลย
อืม
Perfect Grade ประกอบโชว์แล้วแต่ละรุ่นเลย ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็น High Grade แบบสเกล1:144
เฮ้ย อันนี้คือยังไงอะ
อันนี้เป็น bust ครึ่งตัว มีไฟมีระบบอะไรครบหมดเลย คือแกะออกมาแล้วเล่นได้เลย
อืม
อันนี้ก็จะเป็น high grade 1:144แบบทำใหม่ คือแต่ก่อนมันเคยมีเวอร์ชั่นที่แบบมันมีแล้วมันไม่สวย เขาก็เลยทำ product ใหม่ขึ้นมา
ว้าว
มาตอนเลยเสื้อในตัวละครที่ใส่ใช่ไหม
โคตรเท่เลยนะ
ชิบาปะตอสเฮ้ย
บ้องเป็นอามูโร่เลยไหมล่ะ
อุ้ยฮามูโร่เลย เสื้อฮามูโร่เลยบุรุษนิวไทยในตำนานเฮ้ยแต่ดูวัสดุการตัดเย็บดีมากเลยไม่ใช่ผ้าธรรมดา
ใส่ไปคอสเพลย์ได้เลย
เป็นหนังเทียมเอาจริงแอบอยากได้นะวันฮาโลวีนเนี่ยแต่งเป็นฮามูโร่เลยนิวไท
ไปดิ ไปดิ
นี่ผมเป็นฝ่ายชาอัสนาบีดีกว่าพวก space หน่อยพวกอยู่บนอวกาศ
โอ้โห
เครื่องแบบอาจจะคล้ายๆพวกทหารเยอรมันหน่อย
เออ
นี่แรงบันดาลใจมัน เฮ้ยนี่เสื้อกันหนาวซากุนี่เป็นตาซากุแล้วตัวนี้เป็นหุ่นของชาอัสนาบีด้วยตัวสีแดง
อ่าครับผม ตก 5,150 บาท
สองตัวยูนิคอนเนี่ยมันจะมี unit ไฟแยกซึ่งคุณอาจจะต้องเสียตังค์เพิ่ม unit ไฟแยกเพื่อให้มันสวยกว่าเดิมหน่อย
แต่กล่องละ 5,150 บาทถือว่าถูกมากเลยนะคู่เนี้ย
ไอ้ถูกไม่ใช่ปัญหา
ปัญหาคือไฟ
ไม่ใช่ไฟก็ไม่ใช่ปัญหา
กลับบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่ขี้เกียจต่อ อันนี้จะเป็น Real Grade เกรดไซส์เหมือน Master Grade detail จะละเอียดแต่ย่อมาให้เหลือไซส์1:144หน่อยคือตัวเล็กแล้วแบบรายละเอียดครบ decal ครบแต่คนต่ออาจจะต้องแบบ
ปวดหัวหน่อยนะ
ปวดหัวหน่อยเพราะชิ้นมันเล็กมากมากๆเลยครับแต่ต่อเสร็จนี่คือ
อือฮึ
detail ไม่แพ้ตัวใหญ่เลยสวยงามมาก
อืม
อันนี้เขาจะเปรียบเทียบเห็นไหมคำว่า HG HG ที่คือ High Grade ธรรมดาตัวขวาเนี่ย RG คือ Real Grade สังเกตจาก detail decal แล้วก็รายละเอียดการขยับข้างในจะมีเครื่องยนต์ด้วยเห็นไหม
อืม
detail จะต่างกันเพียบเลยและราคาก็ต่างกันเช่นกัน
โหเนี่ยแต่ละเกรด
นี่เหมือน ใช่เหมือนกัน HG นี่ High Grade RG นี่ Real Grade MG Master Grade เห็นไหมเห็นข้างหลังมา Master Grade ข้างในอ่ะมันจะมีโครงเห็นตัวข้างหลังมา
อืม
โครงเครื่องยนต์ซึ่ง Real Grade ก็มีเช่นกันนะครับแต่มันจะเล็กกว่าหน่อยต่อจะลำบากหน่อย นี่จะเป็นเกรดใหม่เขาจะชื่อย่อว่า HRIM High Resolution Mode
โอ้โหคือ
คือจะเพิ่มพวกกล้ามเนื้อข้อต่อรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยให้กันดั้มมันดูแบบเท่กว่าเดิมยิ่งกว่าเดิมทั้งแบบข้อต่อและสัดส่วนนี่จะออกมาแค่2ตัวตัวนี้จะเป็นสไตล์นอยในภาค Stargazer ของภาคซีภาคแยกออกมา
เออ
สังเกตพวกต้นขาข้อต่อกล้าม muscle มันจะทำให้มันดูเหมือนคนมากขึ้นมากกว่าหุ่นยนต์
นี่ display สวยมาก ข้างล่างก็สวย
อืม
RoboCop Enterbay
อืม
ที่พี่เคยมีแล้วขายไป
อืม
ตอนเนี้ยมันขายอยู่ 25,000 เยน มันตก 8,000 กว่าบาทเอง
อืม
เมืองไทยเป็นหมื่นเลย 17,000 18,000เลยอะแล้วอันเนี้ยรุ่นพิเศษด้วย คือมีหัวกับมือพิเศษ
เบาๆจริงปะเนี่ย
เอาโจ
จริง เอาละไป
เฮ้ย ใจเย็นดิ
คือตัวเนี้ยอย่างน้อยๆนะ มันก็ยังขายได้ แต่กูชอบไง
เฮ้ยแต่ร้านนี้ Hot Toy ก็บางอันก็ไม่แพงเลยนะบางอันก็
ใช่ Hot Toy ราคาแกว่งมาก
เฮ้ยพี่พิงกวนบัตเตอร์
Ghostbuster
เฮ้ยนี่นี่นี่พี่พิงต้องดูอันนี้
ไหน
ล็อกกี้
4,000 กว่าบาท
โอ้ พี่พิงหนูไม่หิ้วให้นะ <laughs> มันใหญ่มากพี่
อันนี้เป็นค่าย Hollywood Collectible ด้วยนะ ที่เขาทำเอ็ดเวิร์ด
ใส่
เฮ้ยพี่โจเจออะไร
บรูซลี เห็นพี่พิงอยากได้แต่ Enterbay มีแล้ว
ไอตัวเล็กเท่าไหร่อ่ะ
ตัวเล็ก
โอ้
8,640 เยน งานอะไรก็ไม่รู้
อ่า
ไม่รู้จัก
ไอ้นี่เป็นงานเก่าของค่ายบันไดทำ Final 7ภาค
อืม
PlayStation 1
อืม เฮ้ยพี่ชวงชอบ Final 7นี่
ใช่
ใช่แต่อย่าลืมนะ Final 8นะเผาให้ด้วยนะถ้าที่ชอบกว่า
500 เยน
ใช่
100 กว่าบาท
100กว่าบาท
เอาเอาดิพี่บง
มองไปให้หมดป่ะ
เหมาด้วย
นี่ คุณดูนี่คนจีนซื้อต้องหมดแถวนี่
พี่เอาจริงเหรอเนี่ยพี่
มันไม่แพงแล้วงานพวกนี้มันคลาสสิกแล้วมันหายากมากแล้วเว้ยมันสู้งานใหม่สวยๆไม่ได้แต่ถ้าเกิดใน PlayStation 1 ยุคนั้นน่ะได้แค่นี้คือที่สุดแล้ว
อืม
แต่ก่อนอ่ะ มันเป็นแพ็คเป็นพันทั้งนั้นเลยเว้ย
ใช่สำหรับคนที่เก็บชุดหนังไบโอ4นะครับ
ครับ
นี่คือระยะยาวถ้าเกิดเราดูแลงานหนังไม่ดีเสื้อลีออนของงาน Hot Toy เห็นไหม
โอ้ยค่ะ
จะแตกยับเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ราคาก็ถือว่ายังเอาเรื่องอยู่เพราะว่าคนมันพีมาน้อยภาคในยุคนั้น
ลีออน โดนร้านนี้เต็มเต็ม
ใช่ นาฬิกาไม่เอาแล้วนะ
คือร้านเนี้ยเขาไม่ให้ถ่ายข้างในแต่เมื่อกี้ผมไปเจอโปสเตอร์อากิระมาคือ
อ่า
อืม
โปสเตอร์เก่ามันเคยฉายในไทยและชื่อว่า
อากิระไม่ใช่คน
ที่ญี่ปุ่นร้านเนี้ยมีโปสเตอร์อากิระเวอร์ชันภาษาไทยแบบไม่มีรอยยับขายให้เดาราคาว่าขายเท่าไหร่
ฮะ 2,000เลยบาท
2,000 บาทไม่ใช่
อ้างอ่ะ
50,000
78,000 เยนครับ
20,000กับ 30,000น่ะ
กว่า
ใช่ของเก่าแล้วค่อนข้างเยอะแต่ราคาดีดมาก
จะบอกว่าพี่ขนลุกมากเลยนะมีเมทัลฮีโร่ที่พี่ไม่มีทุกตัวคือพี่มีตังค์พี่จบร้านนี้ได้เลยแต่แม่งแพง
ใช่ แล้ว ซอฟดองในนั้นอ่ะผมว่ามูลค่าเป็นล้าน
ไอตัวถูกๆอ่ะเสือกขายแพง
ใช่
ไอตัวแพงๆอ่ะเสือกขายถูก
ขายถูกใช่
ร้านนี้คือพี่ได้อะไรมา
อย่างผมได้งานเก่า DX ครบบ้ามานะครับ
เชือกยังอยู่อ่ะ
เชือกยังอยู่คือในไทยอ่ะมันขายแพงมากอย่างต่ำ 2,000
เออ
แล้วโดมิโนเนี่ยตัวผู้หญิงเป็นตัวที่หายากมาก
ใช่
2,500 เยน
ต้อง
ผมรีบคว้าแล้ววิ่งไปเลยเพราะเจ้าของร้าน
บอกเขาแปะราคา
ผมก็คิดสูญหายไปสักตัวหรือเลขข้างหน้ามันผิดไปหรือเปล่า
เออ ใช่
เรียกว่าเต็มแล้ววันนี้นี่คนผมเต็มแล้วนี่ล้นแล้ว
ล้างน้ำแข็ง
อย่างร้านเมื่อกี้มันมีโปสเตอร์ Mad Max ภาคเก่าเลยแต่เสียดายเขาไม่ให้ถ่ายมาเป็นภาพแรกพิมพ์แรกขายอยู่ 80,000 กว่าเยนร้านเมื่อกี้เป็นร้านที่แบบว่าขายของเก่าหรือของ rare ๆบางอย่างที่เก่าๆอ่ะค่อนข้างแบบว่าโอเคเลยแหละแต่ราคานี่ก็มีขึ้นมีลง
โปสเตอร์พวกการ์ตูนเก่าอะเยอะพวกหน้ากากเสือไอ้มดแดงแบบ
ใช่
อู้มีด้วยเหรอหน้ากากเสือ
พิมพ์ยับยับอะพิมพ์สมัยก่อนน่ะ
ใช่ ใช่ขนลุกเลย
คือพี่ไม่กล้าเปิดดูอะไม่กล้าดูราคาด้วยราคามันอยู่หลังรูป
ใช่
เจออากิระไปไม่อยากแตะเลยอะ
ตกใจเลยอากิระ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
นิปปอมบาชิครับผม เจอตู้เหมือนตู้กดน้ำครับ แต่เป็นตู้กดกาชาปอง ก็คือในนี้เขามีเซ็ตหมดเลย ให้ถ่ายว่าผมจะซื้ออันไหน
เทพีเสรีภาพ
ผมจะหยุด
กูจะเอาเพราะปีแล้วกูก็ซื้อเหมือนกันแล้วกูได้เวอร์ชันแบบเทพีเสรีภาพเนี่ยสึกเป็นท่าเบ่งขี้อยู่มั้ง
เออ
อ๋อนี่
หนึ่งที่ไม่มีแล้วอันนี้หน้าเวอร์ชัน2
น่ะเนี่ย200 เยน
เฮ้ย
นอนอ่านหนังสือ
เอ้ยจริงเหรอ
เอ้านอนอ่านหนังสือวะ
นอน
เอ้ย
เดี๋ยว
มันเป็นหนังสือ July วันที่4ครับวันชาติอเมริกานี่เอาไปนอนตรงไหนแล้วป่ะขอบจออ่ะ
เออเออน่ารัก
โอเคเฮ้ย very good ป่ะวันนี้อย่างน้อยก็ เอา
ประสบความสำเร็จด้านการกดไข่กาจะบอง
ครับผม ไป